สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาบอกเทคนิคนะครับการชำนะครับผม ก็คือตัวนี้เป็นโคนคิงคองนะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เลือกหน่อนะครับที่ขนาด ประมาณสัก2 เซนนะครับผม ทำการเด็ดหน่อนะครับผม จะขอเด็ดก่อนนะครับ โอเค นะครับ ผมขอ โอเคเราเด็ดหน่อมาแล้วครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค ทำการขูดนะครับผม ขูดที่ เหมือนมีขนนะครับผมแล้วก็มีเปลือกนะครับผมอยู่ด้านตรงตูดนะครับ ขูดออกเลย โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับก็ นำน้ำยานะครับผมจะใช้ตัวนี้นะครับ โคเน็กรูทนะครับ โอเค จะนำภูกันนะครับผม ภูกันป้ายนะครับผม ป้ายน้ำยานะครับผมมาทานะครับผมทาที่ตูดนะครับ ที่ตูดยิมโน โอเคเป็นอันเสร็จนะครับผม เราก็จะนำ ตัวหน่อนะครับผมไปพักไว้นะครับ ประมาณ1 อาทิตย์นะครับผมแล้วผมก็จะลง ปลูกนะครับผม โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ